โคมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เตรียมตัวนะคะ ไป ตรวจ โควิดนะคะ รอบที่2นะคะ ของวันที่5เนาะนะคะเพื่อนๆไปค่ะ นี่นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ปิยเวชเหมือนเดิมนะคะทุกคน RT-PCR test and go ไปทางโน้นนะคะ น่าจะเป็นซุ้มนู้นเนาะนะคะ ดีนะคนแฮะ Why you go there ไป
I check my mom.
แล้วก็มาถึงโรงพยาบาลปิยเวชเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราขึ้นแท็กซี่มาเองนะคะ แล้วก็ ขากลับก็เรียกแท็กซี่เหมือนเดิมนะคะทุกคน นะ and go inside. โอ้เหมือนคนเยอะ <laughs> ไรอรถพี่พูดนะ ตรวจครั้งที่2ของวันที่5นะคะทุกคน เราสามารถเลือกเวลาได้จะเป็นช่วง เช้าหรือว่าเย็นหรือว่าบ่ายตอนไหนก็ได้เนาะหนูเลือกเป็นช่วงบ่ายเนาะนะคะ ตอนเช้าเราก็ยังไปไหนมาไหนได้ นี่ค่ะ คนเยอะ
I can see. There. I can see.
เนาะก็ได้ ติดต่อก่อนนะ อ๋อ เป็นจุดรับไอ้นี่ จุดรับ ก็ได้ น่าจะต่างชาติน่าจะทางนี้ น่าจะไว
Dina, wait here.
Yeah, number one ah. You go first ah.
<laughs> You number what number you want?
3.
Number 3. Who number 1? Who test first?
Papa number 3. Papa number 1, you number 2, I number 3.
เชื่อนะ
Okay, baby.
<laughs> ลูกสาวก็กลัวนะ ขอบอกขอตัวเป็นคนที่สาม <laughs> ขอตัวเป็นคนที่สาม ก็ <laughs> เจ็บแน่ เลย
Got bring tissue or not?
No. คนไม่เยอะ รอแป๊บนึง
Mommy, you sick not?
Yeah.
Yeah.
Saliva lah, of course for you.
<laughs> Huh? You ask teacher, you ask the doctor, okay? Can you the saliva?
Nice. Wait.
มีแค่
Yes, sir.
เอา
Yeah, okay.
<laughs>
<laughs> Enough.
เรียบร้อยนะคะ นี่ตรวจน้ำลาย นี่ก็ตรวจเสร็จแล้วก็กลับไปโรงแรมได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้สำหรับคนไทยเนาะนะคะ น่าจะใช่นะคะถ้า ผิดพลาดก็ขออภัย เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปนั่งฟังรอผลวันที่ <laughs> ตอนเย็นนะคะ
Are you sure I go here?
ก่อน 6 ถึง 8 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆก็หลังจากนี้ก็ออกจากโรงแรมไม่ได้รอจนกว่าผลจะออกนะคะ จากที่เราไปตรวจโควิดนะคะเพื่อนๆก็ช่วงรอผลเราก็มาดูอานะคะ <laughs> ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเนาะนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีผลตรวจเป็นลบเนาะนะคะพรุ่งนี้จะได้กลับชัยภูมิกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ผลตรวจเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆผลตรวจก็เป็นลบนะคะ สามารถกลับบ้านได้ เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันข้างล่างนะคะ อาหารที่นี่ไม่ฮาลาลนะคะ แต่เราก็ คงทานแค่ขนมปังแล้วก็ กาแฟเนาะนะคะเพื่อนๆดีใจเย้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ Can eat and coffee can take มาดูอาหารเช้าของที่นี่เนาะนะคะเพื่อนๆ ไม่ฮาลาลนะคะ แต่เราก็ กินกาแฟนะคะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะ นะคะ นี่อะไรต่อ corn soup นะคะ ก็เป็นซุปข้าวโพดนะคะทุกคน ซุปข้าวโพด นี่ก็ ซุปเต้าหู้นะคะ เป็นฮอทดอกอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ เราทานไม่ได้หมดเลยนะ
Take the Lina Japanese rice and the egg ah.
เนี่ย
This one Japanese rice.
อ๋อที่มันมี
This one bowl.
Yeah, can we have it? Sorry.
Enough? One enough?
โอเค อันนี้
No lah.
Today special นะคะ
And this one.
ร้านนี้นะ
Tofu and egg ah.
อันนี้เป็นไข่ลวก เออ give me one เต้าหู้
Dina.
I don't want.
นี่นะ cannot eat this one.
Saya makan this one ah.
Yeah.
Tofu?
You eat not? I not eat.
No eat ah.
เต้าหู้
I check out the black dog.
อันนี้เป็นอะไร
I check out the black dog.
Chicken soup. That one corn soup.
ฮะ
Corn soup.
อย่าไอซอ ผลไม้นะคะ สลัด ขนมปังนะคะ ก็ทำ ละ can take for me croissant.
Yeah, I take left. Ah, no. Which one?
Croissant, two croissant. สอง Okay, can you put yam for me? Even a bit.
This one.
Yeah.
What to put?
Okay.
Put where? Put on top.
Put below or something. Beside. Okay. That's all. Enough?
Any more? Butter?
No.
Kaya?
No. This one can eat now.
Pancake, eh?
Okay, one.
Waffle.
Okay, enough.
Enough?
Yeah. No. Okay.
Another one, Milo.
กินแค่นี้นะคะทุกคน มื้อเช้าของเรา
I need make
สามารถสั่งผักได้นะคะ
Car
สั่งทำไข่เจียว มาให้ลูก
is girl. Car
พอดีเมื่อกี้หยิบไข่นึกว่าเป็นไข่ต้มนะ
is boy. You don't know?
Yeah.
เป็นไข่ยังไม่ต้มนะ ไข่ดิบ
Papa, I can do like
จะกินไข่ลวกนะคะ ให้ไปเอาซอสให้
You have to finish your food, Nana.
ตัดนะคะ
Papa,
Yeah, baby.
so many boys.
Yeah, eat lah.
ตอนนี้เรามารออยู่หน้าโรงแรมนะคะเพื่อนๆ มารอน้องมารับนะคะ จะกลับชัยภูมิกันแล้วนะคะ ดูของล้นกระเป๋า <laughs> น้อง ขับรถมาจากชัยภูมิเลยนะคะ แล้วก็ขับกลับเลยนะคะ คงเหนื่อย <laughs> น่าดูเลยนะคะ ลีน่าสวัสดีค่ะ <laughs> เอว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เวลาเดินทางกลับชัยภูมิแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงหนูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like.